สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Mean Girls เรื่องราวของเคดี้เด็กสาววัยรุ่นที่เรียนโฮมสคูลมาตลอดทั้งชีวิตนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเธอได้เข้าเรียนโรงเรียนไฮสคูลเป็นครั้งแรก นั่นจึงทำให้เคดี้ได้รู้จักกับแก๊งพลาสติก ซึ่งมีสาวสุดฮอตอย่างเรจิน่าเป็นดาวเด่นของกลุ่มครับ แต่เรื่องวุ่นๆก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเคดี้เนี่ยได้ตกหลุมรักกับแอรอน อดีตแฟนหนุ่มของเรจิน่า เคดี้จึงต้องพยายามหาทางออกให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมใหม่ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ Queen Bees and Wannabes ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักที่นำมาใช้เป็นรากฐาน หรือ Mean Girls ฉบับละครเวที ซึ่งเป็นต้นฉบับของภาพยนตร์ในเวอร์ชันนี้ ต่างก็ไม่เคยผ่านสายตาของผมทั้งสิ้นครับ ความทรงจำเดียวของผมต่อ Mean Girls คือภาพยนตร์ฉบับปี 2004 เท่านั้น ซึ่งก่อนจะรับชมภาพยนตร์เวอร์ชันล่าสุดนี้ ผมเองก็มีความเป็นกังวลอยู่เหมือนกันครับ โดยหลักคือผมเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเหมาะหรือว่าคุยกับผมหรือเปล่าครับ แต่หลังจากได้รับชมแล้ว ผมรู้สึกสนุกกับ Mean Girls ฉบับปี 2024 มากกว่าที่ผมคิดเอาไว้เยอะเลยครับ หากย้อนกลับไปยังภาพยนตร์ฉบับปี 2004 เรื่องราวนั้นถูกเล่าผ่านมุมมองของเคดี้เฮรอน ไม่ว่าจะด้วยการใช้เสียงของเธอในการบรรยายเรื่องราว รวมไปถึงการวางสถานะของผู้ชม ให้เปรียบเสมือนคนนอก ผู้ต้องก้าวเท้าเข้าสู่โรงเรียนไฮสคูลแห่งนี้พร้อมกับเธอครับ แต่ในภาพยนตร์ฉบับนี้ชัดเจนตั้งแต่ฉากเปิดเรื่องเลยนะครับว่า เรื่องราวนั้นไม่ได้ถูกเล่าผ่านสายตาของตัวละครใดตัวละครหนึ่งเท่านั้น แน่นอนครับว่าทั้งเคดี้และก็เรจิน่าเนี่ยยังคงเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวนะครับ แต่วิธีการเล่าแบบนี้มันช่วยให้ตัวละครอื่นเนี่ยมีเลือดมีเนื้อมากขึ้นกว่าเดิม สอดรับกับฉากหลังของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน ซึ่งการมีอยู่ของโซเชียลมีเดียนั้นทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นชีวิตของผู้คนได้จากหลากหลายแง่มุมมากขึ้นครับ นอกจากนี้ภาพยนตร์ฉบับใหม่ยังมีการปรับมุมมองต่อตัวละครหลักทั้งคู่ ให้มีแง่มุมที่น่าสนใจมากขึ้น แต่เนื้อแท้ของพวกเธอเนี่ยก็ยังคงเป็นคนเดิมที่พวกเรารู้จักเหมือนเดิมครับ ผมว่าเราสามารถกล่าวได้อย่างเต็มปากนะครับว่า Mean Girls ฉบับล่าสุดนี้เป็นภาพยนตร์แนวมิวสิคลครับ ซึ่งตัวหนังก็ใช้โจทย์ดังกล่าวมาเล่าเรื่องได้อย่างชาญฉลาดมากๆนะครับ โดยการใช้ฉากมิวสิคลของภาพยนตร์นั้น เป็นทางลัดเข้าสู่ห้วงความคิดของตัวละครครับ ไม่ใช่เพียงแค่ตัวละครหลักเท่านั้น แต่ทุกคนในแก๊งพลาสติก รวมไปถึงตัวละครอย่างเจนิสและก็เดเมียน ต่างก็มีบทเพลงของตัวเองกันอย่างครบถ้วนเลยครับ ข้อดีอย่างชัดเจนมากๆก็คือ มันสามารถถ่ายทอดมิติ รวมไปถึงมุมมองความคิดของแต่ละตัวละครได้อย่างทั่วถึง แต่ถึงกระนั้นสิ่งที่น่าเสียดายก็คือ แม้จะถูกสำรวจตื้นลึกหนาบางมากขึ้นกว่าฉบับปี 2004 แต่พัฒนาการของเหล่าตัวละครสมทบก็ยังคงแบนราบอยู่เหมือนเดิมครับ หลายโมเมนต์ที่ตัวหนังเลือกลงทุนไปกับความรู้สึกของตัวละครนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าการลงทุนเหล่านั้นมันไม่ได้รับผลตอบแทนครับ นอกจากนี้ตัวหนังยังใช้ภาษารวมไปถึงไวยากรณ์ของการเป็น musical ได้อย่างน่าสนใจ ผ่านการสร้าง sequence ที่มันก้ำกึ่งระหว่างความแฟนตาซีกับโลกแห่งความเป็นจริงขึ้นมาครับ ซึ่งทำให้ตัวหนังเนี่ยดูมีความจัดจ้าน และก็สามารถดึงความสนใจของผู้ชมได้อย่างหมดจดจริงๆครับ ฉาก musical ของภาพยนตร์นั้นมีการถ่ายทำที่ดี โดยเฉพาะกับการดีไซน์การเคลื่อนกล้อง การจัดแสง รวมไปถึงการจัดวาง blocking ของเหล่านักแสดงทุกคนในฉาก ที่ยังคงไว้ซึ่งกลิ่นอายของละครเวทีได้อย่างเต็มเปี่ยม นอกจากนี้ยังมีหลายต่อหลายฉากนะครับ ที่มันถูกถ่ายทำแบบ long take ซึ่งต้องอาศัยการฝึกซ้อม รวมไปถึงจังหวะที่มันแม่นยำมากๆเลยนะครับ ขณะที่การออกแบบงานดนตรีนั้น ก็สามารถสะท้อน character ของเหล่าตัวละครได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเพลง What If ซึ่งถูกใช้เป็นเพลงเปิดตัวของเคดี้เฮรอน ก็สามารถสะท้อนความไร้เดียงสา รวมไปถึงการอยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้อย่างลงตัวครับ เพลง Stupid with Love ก็สามารถพรรณนาถึงความรักอันสดใสได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะที่เพลงอย่าง Meet the Plastic ก็สามารถสะท้อนถึงความดุดัน และก็ตัวตนที่น่าเกรงขามของเรจิน่าจอร์จเพลง What's Wrong with Me ก็ถูกใช้เพื่อระบายความอัดอั้นตันใจ และความเจ็บปวดจากการถูกมองข้าม และก็เพลง I Rather Be Me ก็ถูกใช้เพื่อตอกย้ำถึงแก่นสารที่ตัวหนังต้องการจะบอกเล่าได้อย่างลงตัวมากๆครับ ด้วยโครงสร้างเนื้อหาที่มันยังใกล้เคียงกับภาพยนตร์ฉบับปี 2004 ทำให้ Mean Girls ฉบับนี้ยังคงพูดประเด็นที่ใกล้เคียงกันครับ นั่นคือการเป็นส่วนหนึ่งของสังคม การตามหาที่ทางของตัวเอง และการตามหาอัตลักษณ์ส่วนบุคคลระหว่างการเติบโต นอกจากเรื่องปัจเจกบุคคลของตัวละครแล้ว โรงเรียนมัธยมในเรื่องเนี่ยยังรับหน้าที่เป็นสังคมจำลอง และก็พื้นที่แห่งความหลากหลายด้วยในเวลาเดียวกันครับ มาพร้อมกับทีมนักแสดงที่แสนจะมีเสน่ห์และต่างก็น่าจดจำในแบบของตัวเอง โดยภาพรวมแล้วจึงกล่าวได้นะครับว่า Mean Girls เป็นการหยิบเอาวัตถุดิบเดิมมาตีความใหม่ได้อย่างร่วมสมัย อีกทั้งยังโอบรับกับความเป็นภาพยนตร์มิวสิคลได้อย่างสร้างสรรค์ โดยการใช้ทุกบทเพลงแต่งเติมมิติ และก็ถ่ายทอดห้วงความรู้สึกของตัวละคร สุดท้ายนี้ผมคงต้องย้ำคำเดิมนะครับว่า Mean Girls คือภาพยนตร์ที่ผมรู้สึกสนุกไปกับมันได้มากกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Mean Girls ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การเติบโตด้วยอัตลักษณ์ของตัวเราเอง สำนวนคำกล่าวที่ว่าเด็กนั้นเปรียบเสมือนผ้าขาวที่รอการแต่งแต้มสีนั้นมันยังคงเป็นจริงอยู่เสมอนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรามองจากตัวละครหลักของภาพยนตร์อย่างเคดี้เด็กสาวจากเคนยาที่ใช้ชีวิตอยู่กับบ้านและก็เรียนแบบโฮมสคูลมาตลอดชีวิตครับจนกระทั่งเธอเนี่ยอายุได้16ปีสัญชาตญาณของวัยรุ่นก็ได้เรียกร้องให้เธอเนี่ยถวิลหาสังคมใหม่ๆจนกระทั่งแม่ของเธอเนี่ยตัดสินใจส่งเธอเข้าเรียนโรงเรียนไฮสคูลเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ ทันทีที่ได้เจอกับสังคมใหม่ในโรงเรียนนอร์ทชอร์ความเปลี่ยนแปลงก็ได้เกิดขึ้นกับเคดี้โดยฉับพลันครับเธอได้ค้นพบว่าการเป็นวัยรุ่นตามวิถีคนเมืองนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับนอกจากมันจะเต็มไปด้วยกฎระเบียบของสังคมและกลุ่มคนที่มีความหลากหลายแล้วสิ่งสำคัญที่เธอต้องเอาชนะให้ได้ก็คือเกมการเมืองของกลุ่มเพื่อนในโรงเรียนครับเพราะมันเต็มไปด้วยการแบ่งพรรคแบ่งพวกรวมไปถึงการโกหกซึ่งกันและกันเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองสถานการณ์ของเรื่องเนี่ยได้แต่งแต้มสีให้กับเคดี้ครับว่าการที่เธอจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและได้รับการยอมรับจากผู้อื่นได้นั้นเธอจำเป็นต้องละทิ้งความขาวสะอาดของตัวเองครับแล้วก็เปลี่ยนตัวเองให้เป็นสีที่สังคมเนี่ยอยากให้เป็นไม่ว่าจะเป็นการแฝงตัวเป็นหนึ่งในแก๊งพลาสติกซึ่งเป็นกลุ่มที่เต็มไปด้วยการนินทาว่าร้ายรวมไปถึงการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะครับหรือการแกล้งเป็นคนโง่เพื่อจะเรียกร้องความสนใจจากหนุ่มหล่อที่เธอตกหลุมรักก่อนที่การพยายามเป็นคนอื่นของเคดี้มันจะวกกลับมาทำร้ายตัวเธอเองครับเธอสูญเสียทั้งเพื่อนความสัมพันธ์ผลการเรียนและแม้กระทั่งสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยก็ได้ถูกทำให้เลือนหายไปด้วยเช่นกันครับ ในมุมหนึ่งนะครับภาวะที่เคดี้ต้องเผชิญนั้นมันก็สะท้อนถึงอิทธิพลของสิ่งที่มนุษย์พึงกระทำและก็ยอมแลกเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยได้รับการยอมรับจากสังคมอยู่เหมือนกันนะครับก่อนที่ตัวหนังจะสรุปใจความของตัวเองอย่างชัดเจนครับว่าการกดผู้อื่นให้ต่ำลงนั้นมันไม่ได้ช่วยให้ตัวเราเนี่ยสูงขึ้นและมนุษย์ทุกคนนั้นล้วนถูกตัดสินจากผู้อื่นอยู่เสมอครับซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการตระหนักรู้ให้ได้ครับว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นใครและยืนหยัดอยู่บนตัวตนที่แท้จริงของตัวเราเองตราบเท่าที่มันเนี่ยไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนะครับเคดี้ได้เรียนรู้ครับว่าการได้เป็นตัวเองนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเธอแล้วครับและไม่ว่าอัตลักษณ์ของเราจะแตกต่างหลากหลายเพียงใดสังคมจะยังมีพื้นที่รองรับตัวตนของเราเสมอขอเพียงแค่เรากล้าหาญมากพอครับที่จะโอบรับความงดงามที่แท้จริงของตัวเราเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ โดยส่วนตัวแล้วผมไม่เคยอ่านเวอร์ชันหนังสือ และก็ไม่เคยรับชมเวอร์ชันละครเวทีนะครับ แต่ในภาพรวมแล้วเนี่ย บทหนังเวอร์ชันนี้ก็ยังมีเค้าโครงเดียวกับภาพยนตร์เวอร์ชันปี 2004 อยู่มากๆครับ ซึ่งว่ากันตามตรงมันก็เป็นโครงเรื่องที่ว่าด้วยการ coming of age ของเด็กวัยรุ่นในโรงเรียน high school นั่นเองครับ ในเวอร์ชันนี้เนี่ยได้มีการถูกปรับแต่งให้มันร่วมสมัยมากขึ้น และก็มีการเพิ่มมิติให้กับเหล่าตัวละครสมทบหลายคนได้อย่างน่าสนใจครับ ส่วนที่ผมตัดคะแนนออกไปสักหน่อยเนี่ยก็คือความรวบลัดตัดตอนในบางเส้นเรื่อง โดยเฉพาะกับเหล่าตัวละครสมทบที่มันถูกเพิ่มมิติขึ้นมานั่นแหละครับ เพราะสุดท้ายแล้ว บทภาพยนตร์ก็ไม่ได้มอบพัฒนาการให้กับพวกเขาอยู่ดีครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ งาน production โดยรวมของภาพยนตร์ สามารถหยิบเอาอารมณ์ความรู้สึกของละครเวทีเนี่ยมาใส่ลงในความเป็นภาพยนตร์ได้ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะกับบรรดา sequence musical ที่มีการออกแบบมาได้อย่างลงตัว ทั้งในแง่ blocking ของนักแสดง การเคลื่อนกล้อง ท่าเต้น และก็บทเพลงอันไพเราะ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยนับเป็นส่วนที่สำคัญกับภาพยนตร์โดยรวมมากๆครับ ขยับมาต่อกันที่นักแสดงนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ ทีมนักแสดงทุกคนของภาพยนตร์นั้นมีเสน่ห์และก็น่าจดจำในแบบของตัวเอง โดยเฉพาะกับแองโกลีไรส์ในบทของเคดี้เฮรอนที่สามารถมอบพัฒนาการ รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงอันยอดเยี่ยมให้กับตัวละครครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นเริ่มต้นจากการเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสา สู่การเป็นสาวแสบของแก๊งพลาสติกนั่นเองครับ เช่นเดียวกันกับนักแสดงอย่างเรนี่แรปในบทของเรจีน่าซึ่งเธอเนี่ยดูเหี้ยมเกรียมและก็ดูอำมหิตมากๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเธอก็สามารถเสิร์ฟ moment รั่วๆให้กับตัวละครได้เหมือนกันครับ ซึ่ง moment ดังกล่าวเนี่ยก็สามารถเรียกเสียงฮาได้ยกใหญ่ในช่วงท้ายเรื่อง ปิดท้ายด้วยจาคูเอลสปีวีในบทของเดเมียน ที่เต็มไปด้วยจริตจัก้าน และก็ออร่าแห่งพลังบวกอย่างเป็นธรรมชาติครับ นอกจากนี้นักแสดงทุกคนเนี่ยยังมีฉากได้โชว์พลังเสียงกันแทบทุกคน ซึ่งโดยรวมแล้วก็ออกมาอย่างน่าชื่นชมมากๆครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไปที่ 7 คะแนนครับ แม้จะฉาบหน้าด้วยความบันเทิงอันฉูดฉาด แต่เนื้อในของ Mean Girls กลับว่าด้วยแก่นสารที่น่าสนใจมากๆครับ ซึ่งแก่นสารดังกล่าวก็คือการตามหาอัตลักษณ์ และการโอบรับตัวตนที่แท้จริงในทุกด้าน ซึ่งก็เป็นประเด็นที่สามารถเข้าถึงผู้ชมได้แบบทุกเพศทุกวัย ไม่ใช่แค่กลุ่มผู้ชมที่เป็นผู้หญิงเท่านั้นครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ หากเราดูจากหน้าหนังของ Mean Girls มันไม่น่าจะใช่หนังของผมเลยนะครับ แต่เรียนตามตรงครับว่า ผมรู้สึกว่ามันสนุกกับที่ผมคิดเอาไว้ครับ หลายต่อหลายครั้งเนี่ยผมหัวเราะออกมาโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ ขณะที่เพลงของหนังแต่ละเพลงเนี่ยก็เพราะมากๆทำให้การรับชมของผมเนี่ยเป็นไปอย่างเพลิดเพลิน และก็ได้โยกหัวตามเพลงในบางจังหวะด้วยนะครับ ผมว่าถ้าผมบันเทิงกับมันได้ขนาดนี้เนี่ย ผู้ชมทุกท่านก็น่าจะ enjoy กับมันได้เหมือนกันครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Mean Girls ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 7.4 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทางไลน์ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ